สวัสดีครับวันนี้เรามาเฉลยแนวข้อสอบท้องถิ่นเพื่อเตรียมสอบท้องถิ่นในรอบต่อไปไม่ว่าจะเป็นการสอบเข่งขันบุคคลทั่วไปกรณีที่ยังไม่ได้เป็นข้าราชการและสอบคัดเลือกสายงานผู้บริหารไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายต่างๆหรือตำแหน่งรองปลัดในส่วนของอบตของเทศบาลของอบจและของเมืองพัทยาก็สามารถใช้ข้อสอบชุดนี้ไปไประยุกต์ในการทำข้อสอบได้ ในส่วนของวันนี้เรามาเฉลยข้อที่103กันข้อที่103โจทย์ถามว่าความหมายของส่วนราชการตามพาระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องช้อยมีดังนี้นะครับกไก่สำนักง,งานขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศยุทธศาสตร์ชาติและการสร้างความสามัคคีปรองดองขไข่สำนักนาย,ยกรัฐมนตรี คควายกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นงงูสำนักง,งานขะารรมการข้าราชการพลเรือนยศาจารย์องค์การบริหารส่วนตำบลบางปลาข้อนี้ตอบข้อไหนครับความหมายหรือคำนิยามของส่วนราชการตามพระราชกฤษฎีิการบับนี้ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเฉลยเลยนะครับข้อนี้จะอยู่ในกฎหมายสองฉบับด้วยกันนะครับ ข้อน,นี้จะอยู่ในปรากฏอยู่ในกฎหมายพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการม้านเมืองพศ2546และแก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่2พศ2562และก็กฎหมายพระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมพศ2545แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่20พศ2564นั่นเอง ข้อนี้เฉลยเลยนะครับข้อนี้ตอบข้อจอยจานนะครับองค์การบริหมารส่วนตำบลบางปลาไม่ได้อยู่ในคํานิยามหรือส่วนราชการตามความหมายของกฎหมายฉบับนี้นะครับท่านต้องไปดูคํานิยามของกฎหมายแต่ละฉบับนะครับนิยามต่างกันนะครับถึงแม้ว่าในความในข้อเท็จจริงนะครับในความเข้าใจของท่านนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลบางปลาก็เป็นส่วนราชการตามนิยามของกฎหมายอื่นแต่ สำหรับกฎหมายฉบับนี้ไม่ได้อยู่ในคํานิยามนะครับของคําว่าส่วนราชการอธิบายขยายความให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับตามพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยวิธีหลักอธิบายตามพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริบหารกริจการบ้านเมืองที่ดีพศ .2546 นะครับแก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่พออท2พศ .2562 ในมาตรา4บัญญัติว่าในพระราชกิจการนี้ส่วนราชการหมายความว่าส่วนราชการตามกฎหมายว่าด้วยการปรับปรุงกระทรวงทะบวงกรมและหน่วยงานอื่นของรัฐที่อยู่ในกำกับของราชการฝ่ายบริหารแต่ไม่รวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ คือเขาไม่รวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลบางปลาเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจึงไม่ได้อยู่ในความหมายของส่วนราชการตามกฎหมายฉบับนี้นะครับซึ่งจะขยายความในกฎหมายที่กฎหมายอ้างอิงก็คือตามกฎหมายว่าด้วยการปรับปรุงกระทรวงทบวงกลมนั้นจะอยู่ในพระารบัญญัติ ปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมพศ2545และแก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่20พศ2564ในหมวดที่1สำนักนายกรัฐมนตรีนะครับสำนักนายกรัฐมนตรีในมาตรา6บัญญัติว่าสำนักนายกรัฐมนตรีมีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับราชการทั่วไปของนายยกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีรับผิดชอบการบริหารราชการทั่วไป เสนอในนโยบายและการวางแผนการพัฒนาด้านเศรษฐกิจสังคมการเมืองและความมั่นคงและราชการเกี่ยวกับงบประมาณระบบราชการการบริหารงานบุคคลกฎหมายและการพัฒนากฎหมายการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติราชการการส่งเสริมการลงทุนการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำการบริหารจัดการที่ดินและทรัพยากรดินของประเทศ การปฏิบัติภารกิจพิเศษและราชการอื่นตามที่กฎหมายกําหนดให้เป็นอำนาจหน้าที่ของสํานักนายกรัฐมนตรีหรือส่วนราชการที่สังกัดสํานักนายกรัฐมนตรีหรือที่มิได้อยู่ภายในอำนาจหน้าที่ของกระทรวงใดโดยเฉพาะในมาตราเจ็ดนะครับมาตราเจ็ดบัญญัติว่าสํานักนายกรัฐมนตรีมีส่วนราชการดังต่อไปนี้วงเล็บหนึ่งสำนักงานประลัด สำนักนายยุัรมตรีวงเล็บสก 2, รมประชาสัมพันธ์วงเล็บสาสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริปโภคส่วนราชการที่อยู่ในบังคับบัญชาขึ้นตรงต่อนายยุัรมตรีมีดังนี้นะครับก็คือวงเล็บสี่สำนักเลขาธิการนายยุัฐมตรีวงเล็บห้าสำนักเลขาธิการคณะมนตรีวงเล็บหก 6, สำนักงานข่าวกรองแห่งชาติ วงเล็บเจ็ดสำนักงบประมาณวงเล็บแปดสำนักง,งานสภาความมั่นคงแห่งชาติวงเล็บเก้าสำนักง,งานคระกรรกการกฤษฎีกาวงเล็บสิบสำนักง,งานคระ่อรกการคาดการพลเรือนวงเล็บสิบเอ็ดสำนักง,งานครื่องกการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับซึ่งปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อนี้นะครับวงเล็บสิบสอง สำนักง,งานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการวงเล็บ13สาำนักง,งานคณะกรรมการส่งเสร,ริมการลงทุนวงเล็บ14สำนักง,งานทรัพยากรน้ำแห่งชาติวงเล็บ15าสำนักง,งานขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศยุทธศาสตร์ชาติและการสร,ร้างความสามัคคีปรองดองวงเล็บ16สำนักง,งานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาตินะครับก็คือที่ผมขยายความให้เห็นภาพก็คือ ในช้อยกอไก่ก็คือสํานักง,งานขับเคลื่อนการปฏิรูปที่ปฏิร,รูปประเทศยุทธศาสตร์ชาติและการสร้างความสามัคคีปรองดองก็คืออยู่ในสังกัดของสํานักนายรัฐมนตรีซึ่งเป็นส่วนราชการที่สังกัดสํานักนายรัฐมนตรีโดยเป็นส่วนราชการที่ขึ้นที่อยู่ในบังคับบัญชาขึ้นตรงต่อนายรัฐมนตรีนั่นเองก็คืออยู่ในมาตราเจนะครับในวงเล็บ15นั่นเอง ส่วนสำนักนายรัฐมนตรีในช่วยขอไข่ก็เป็นส่วนราชการตามพระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมอยู่แล้วนะครับในส่วนของกรมในส่วนของงงข้องงูก็เหมือนกันอยู่ในสังกัดสำนักนายรัฐมนตรีเป็นส่วนราชการที่อยู่ในบังคับบัญชาขึ้นตรงต่อนายรัฐมนตรีส่วนกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นในตัวเลือกคอควายก็สังกัด กระทรวงมหาดไทยนะครับก็จะอธิบายขยายความให้เห็นภาพชัดเจนในพระรัญญัติป,ปรับปรุงกระทรวงสมวง,งกลมนะครับในมาตรา30นะครับกระทรวงมหาดไทยมีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับการบำบัดทุกบำรุงสุขการรักษาความสงบเรียบร้อยของประชาชนการำอำนวยความเป็นธรรมของสังคมการส,งส่งเสริมและการพัฒนาเมืองการปกครองการพัฒนาบริหารราชการส่วนภูมิภาคการปกครองท้องที่ การส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นและพัฒนาชุมชนการทะเบียนร,รัศดรความมั่นคงภายในกิจการสาธารณภัยและการพัฒนาเมืองและราชการอื่นตามที่กฎหมายกำหนดให้เป็นอำนาจหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทยหรือส่วนราชการที่สังกัดกระทรวงมหาดไทยในมาตรา30นะครับบัญญัติว่ากระทรวงมหาดไทยมีส่วนราชการดังต่อไปนี้วงเล็บหนึ่งสำนักงานรัฐมนตรีซึ่งไม่มีฐานะเป็นกรมนะครับ ไม่มีฐานะเป็นนิติบุคคลด้วยวงเล็บ2นะครับสำนักงานประหลัดกระทรวงวงเล็บ3กรมการปกครองวงเล็บ4กรมการพัฒนาชุมชนวงเล็บ5กรมที่ดินวงเล็บ6กรมการกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยวงเล็บ7ก็คือกรมโยธาธิการและผังเมืองและวงเล็บ8กรมส่งเสริมการปกครองท้องท้องถิ่นนั่นเองก็คือเป็นส่วนราชการสังกัดกระทรวงมหาดไทยนะครับ ก็ท่านสามารถติดตามชมการเฉลนเนยแนวข้อสอบในข้อต่อไปได้ที่ a c e b o o k นะครับ Facebook ของผมชื่อประพันธ์วารัมมีทั้งหมด4 Facebook ด้วยกันเฟซท,ที่1่ก็ชื่อประพันธ์วารัมในส่วนเฟซท,ที่2ชื่อประพันธ์วารัมเฟซบุ๊กที่2ประพันธ์วารัมเฟซบุ๊กที่3ประพันธ์วารัมเฟซบุ๊กที่4และก็ช่องทางเพจชื่อประพันธ์วารัมในช่องทาง YouTube ชื่อบัญชีว่าประพันธ์วารัมแบ่งปันความรู้สู่ความก้าวหน้าในช่องทาง Tiktok ชื่อบัญชีว่าประพันธ์วาร และเป็นในบัญชีภาษาอังกฤษก็ชื่อ a ั p ธ์2 5 2 3อด p r e p u n 2 5 2 3สำหรับวันนี้เราเฉลยข้อที่103ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ